สูตรวิธีกินน้ำปั่นผักนะผมจะบอกให้หนึ่งเอาสะระแหน่หนึ่งสะระแหน่คุณใส่ตาม จำนวนคุณจะใส่ตามที่คุณต้องการกันหนึ่งใบสะระแหน่สด สองหัวหอมแดงอินเดียสด สาม หัวไชเท้าสดนะสี่หัวแครอทสดนะห้าแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้แอปเปิลเขียวจะดีกว่าแอปเปิลเขียวสดนะ หก น้ำส้มสด มะนาวสด แล้วก็ใส่ น้ำ ผึ้งอินทผลัมลงไป นี่แหละเป็นน้ำปั่นผัก ที่เยี่ยมที่สุด ที่ผมคิดขึ้นมาได้นะ มันมีทั้ง ไม่มีลมกินแล้วไม่มีลม กินแล้วฆ่าเชื้อให้กำลังสูง หัวหอมแดงใหญ่ นะ หัวแครอทฆ่าเชื้อมะเร็งปราบมะเร็งด้วยตัวนี้ เชื้อบางเชื้อนะไม่ถึงกับมะเร็งนักตัวนี้ฆ่าลึก แตงกวาด้วยขอโทษทีนี่ฆ่าเชื้อดับความร้อนในดับอะไรทุกอย่างหัวไชเท้าเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าใส่มะเขือเทศหน่อยก็ดีคุณจะเอาทั้งทุกอย่างนี้หรือว่าใส่ไม่กี่อย่างก็ได้ แต่อย่าเอาผักสีเขียวอื่นใส่ไป ให้เอาตัวนี้ใส่ มันทำให้ตัวนี้ทั้งหมดมันจะเป็นกลางรวมเลย
แล้วกินช่วงเวลาไหนดี
แล้วเดี๋ยวเวลาปั่นเสร็จแล้วนะ หนึ่งเกลือดำใส่ลงไป หรือเกลือชมพูก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นโรคมะเร็งอะไรๆพวกนี้หรือโรคภัยไข้เจ็บอย่าไปเอาเกลือชมพูใส่ ให้เอาเกลือดำใส่ นะ แล้วก็นอกจากเกลือดำแล้วยังใส่
กะลามาซาล่า
กะลัมมาซาร่าใส่ลงไปด้วย นะ แต่ถ้าคุณ ต้องการน้ำปั่นผักนี้ให้ดูแลสมองด้วยคุณก็ใส่ ตัวนี้ด้วยก็ได้ตัว มาไม้ใส่ลงไปด้วย อันนี้จะทำให้รสกลมกล่อม แต่น้ำผึ้งให้ใช้ ของหวานนะให้คุณใช้ ตัว มันตัวอื่นไม่ควรใช้มะม่วงก็มะม่วงสักนิดนะอย่าให้มากพวกสับปะรดพวกนั้นไม่ได้เลย คุณใส่อินทผลัมน้ำผึ้งอินทผลัมดีที่สุดใส่เลย นะ
ค่ะ
อันนี้แหละเป็นน้ำปั่นผักที่โอเคเลย กินแล้วแข็งแรงมีกำลัง กินวันหนึ่งสักแก้วสองแก้วหลังเที่ยงอาจจะดีมาก นะ
เดี๋ยวเราทำกันบ้าง
<laughs>
<laughs>